เกมที่ทุกคนรอคอย
stream สองช่องทางแล้วตอนนี้
อย่างฮะ อย่างฮะ
เช็คสองช่องทางหน่อยครับ YouTube และ TikTok ภาพเสียงเป็นไง เสียงเพื่อนเข้าไหม เสียงเกมดังไปเบาไปยังไงบอกนะ
ผมต้องการ AK อีกหนึ่งกระบอกครับตอนนี้ ท่านผู้ชม
ในรังมีครับ ในรังมี
AK อยู่ใส น่า ผมจะคืนปืนนี้ไป ปืนที่ผมไม่ต้องการ ไหนวะ AK สำหรับปล้นเนี่ย เราต้องมี AK เมื่อเราจะปล้น พวกกากเราก็ต้องมีปืน ที่ดีครับปืนนี้ ก่อนอื่นผมขอกินเต้าห่านก่อนเอ้ยอาหารก่อนฮะเต้าห่านเลยเหี้ย
อะไรคือเตาห่านวะ
<laughs> งงเลย
เต้าหู้เปล่า
กินอาหารนะครับตอนนี้
เต้าหู้เต้าห่านเนี่ย
เต้าหู้อาหารเต้าหู้ฮะ
เอาว่า
ชักก่อนลูกซอง
เสียงอะไรมันตื้อดึง
นี่มีเนื้อครับแต่เนื้อนี้ดิบเรามาที่ไฟไปที่ฟูดครับแล้วก็คาร์บอโพคาฮอนสเต็ก และผมก็จะขึ้นคันนี้ครับ Steam Tank ครับ Steam Tank
เอาดิ เอาเลย
ส่วนคันนี้ก็ชื่อ Diesel Ranger ครับ เสียงลั่นๆท่อแบบนี้ ก่อนอื่นต้องครับค้อนก่อนวะฮะ ต้องมีค้อนไปด้วยนะ ไว้ทุบ เปล่าแก้วไหนแก
เสียงโคตรโอเคว่ะผมบอกเลย
ตามไปเลย
ทุกอย่างโอเคลงตัว
ได้อะไร ตามไปเลยอะ
เสียงโคตรโอเคว่ะผมบอกเลย
ตามสิ่งนี้ปะล่ะ
ทุกอย่างโอเคลงตัว
เฮ้ย ไม่ใช่อะโอ้ ไม้กับหิน เอาเก็บเลยเนี่ยเฮ้ย ฮะ อะไร อะไรมาดิ ไป
ส่วนข่าวร้ายของวันนี้ก็คือ4 โมงเย็นอาบน้ำ
ไอ้เหี้ยช้ำว่ะ ช้ำว่ะ ช้ำ คุณต้องเอาไอ้พวกนี้ยัดไว้ในตู้ว่ะไว้เปิดเซิร์ฟได้
จอมยัด ผมจะยัดเข้าไป ให้หมด
ไอ้เหี้ยหินนะฮะไม่มีได้ไงวะหิน หินกลายเป็นทรัพยากรที่หายากแล้วว่ะตอนนี้
นี่ตู้นี้ตู้ที่ผมมีนี่31อันนี่ริมนอกนี่มาเอา
หินนี่ ก็มีแค่31นี่นะหินนะผมว่า
กระสุนปืนยังเยอะกว่าว่ะ
กิ่งไม้ อ่ะ
ผมต้องมีไอ้กล่องหน้าที่นอนผมจะเอาเป็น กล่องไว้เก็บสัมภาระผมดีกว่าวะเอาไว้ถอด ไว้แล้วก็ เปิดเซฟตายจะได้ไม่หล่น
โอ้เงี้ย
แล้วเดี๋ยวคืนนี้กลับมาผมอาจจะมาจัดระเบียบ
หนีไปไหน
อีกครั้ง
อ่าเรื่อง ไปไหน ไอ้เหี้ยเกือบพังชน ฮะ อ่า ไอ้โง่ไอ้นี่เนี่ยแกล้งไง เอ
เอาว่า
เออเพิ่ง
ไอ้บ้านหลังที่มันนอนไม่ได้นี่มันเอาออกได้ไหม หรือมันเสริมอะไรได้
บ้านหลังนอนไม่ได้ หลังไหนวะหลังนอนไม่ได้
ใกล้ๆกับนอนได้อะ เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
นึกไม่ออกว่ะ เอ้ผมเจอควอว่ะ เป็นได้แค่ความฝัน บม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  ไบโอดีเซล เอ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวดูก่อนนะ
อ้าวโดนอะไรตายวะเนี่ย
พี่ผมเจอปั๊มแจ็คแห่งที่สองว่ะ
เอาเว้ย แต่การไปเอาน้ำมันที่ station ดีเซลอะผมว่ามันอันตรายเกินว่ะมันเสียเวลานะ TGD มันเยอะดิ OGD อะ ซัดกับมันอีก
การเดินทางแต่ละครั้งอะรถยังไงก็คือ ต้องเล็กกว่าผมว่า
มีคันใหญ่แล้วดิ
ถ้าไม่มีซ่อมอะ ยังไงมันก็ต้องเล็กกว่ารถอะเวลามาเอานะ
อืม
อู้ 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 อู้
ให้ลูกบอลมาหาเราที่บ้านว่ะ
ท่อเหล็ก ท่อเหล็กออกมาเยอะครับท่อเหล็ก
เหมือนตู้เหล็กจะไม่พอว่ะ เฮ้ยมีอีกฝั่งนี่ว่ะ
ใช่ครับมีเยอะ ตอนนี้มีเยอะ
ผมไม่ชอบที่แพะแม่งทำร้ายผมว่ะ
ตีเราไม่เข้านะแพ้ครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงของเราอะ
รถโล่งๆนี้ผมก็ชอบอะ
ไบโอ Liquid X เอาไว้ทำอะไรวะ ผมไม่เข้าใจว่า Liquid X คืออะไร
ยังลบอ่ะ
ไม่รู้คืออะไร Liquid X
ใจยอ
เอาเว้ย ใจยอใจยอ ถึงเร็วใช่ไหมรถในตัด
ดีว่ะ
ดีดิ ขับออกมาคุยขยะเนี่ย ตอนขับรถผมกดปุ่มชิปไปด้วยว่ะเหี้ยเลย <laughs> นึกว่าเกมแข่งรถแนวนั้นนะ
มาวะ
ตรงนี้แม่งร้อนเกินว่ะ อยู่ในรถยัง45องศา
อ่ะเจ๊ เจ๊อะไร เออ
เฮ้ยผมเจอเสาส่งสัญญาณอันนี้อีกแล้วว่ะ คล้ายๆเสาส่งสัญญาณของค่าย OGD อ่ะ
ฮะอะไรอีกัน จะมาเที่ยวทำไม
ยิงแรงเกินว่ะ
ติ๊กชีสได้ไหม
ไอ้ตรงแผนที่ซ้ายล่างนี่มันขยายมันซูมเอาออกได้ไหมเนี่ย
โอ้โหอะไรนะ อันนี้มาสามอันเลย เฮ้ย
เอ๋เนี่ย4 โมง
เอ้ย
จบกูไม่ตายอะไรเงี้ยดูตรงแล้ว
อะไรเนี่ย
เจไม่ตาย
อ้าว เฮ้ยแล้วอันนี้ แบล็คพาย
ต้องมีตู้รวมกับตู้แยกว่ะ
อืม
ตู้แยกไว้ตรงไหนดีอ่ะตรงนี้ถือว่าเป็นตู้รวม ตู้แยกเฉพาะทางเลยอ่ะ
ได้ครับ ข้างห้องเหรอ
อืม แยกไว้ไหนดีวะ ให้มันเป็นลังที่แตกต่างกันหน่อยอะทำได้วะ
เพราะว่าทรงตู้เย็นนะดูง่ายสุดอะทรงตู้เย็นมันดูเรียวบางเล็กสุด อันอื่นมันจะเป็นกล้องๆอืม
บางแต่จุได้เยอะ
บางจุเยอะ แล้วก็เป็นระเบียบกว่า แต่มันจะซ้ำกันนะ แต่ถ้าอันอื่นอันนั้นนะที่เป็นคล้ายๆอันนั้นมันก็เก็บได้แค่120เหมือนกันนะแต่อันใหญ่ละ
ไอ้วอตแมนยังอยู่เลยว่ะ
อืม คืออะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครไป OGD วะเนี่ย
ผมเลย
ไปไม่ต้องรอไม่ต้องบอกกันนะว่า มีรถคนละคัน
เออไวเกินนะ
ไวด้วยเลย มาเร็วเค็มเร็ว ผมติด cooldown 9 ชั่ว6 ชั่วโมงว่ะ4 โมงถึง4 ทุ่ม
ช้ำอ่ะ
ฮาวะ cooldown 6 ชั่วโมง
ช้
อาฮีน่ามึงจะเล่นกูเหรอไอ อาฮีน่า
OGD ก็จะฆ่า TOS ป่ะ
อืม
TOS ก็จะเล่น OGD
ฮลลลล
มันแล้วเปล่าวันนี้
มันเนี่ย
มัน
เฮ้ยผมจะเอาของสวมใส่ใส่กล่องยังไงวะ พอกดปุ๊บมันเข้ามันก็ใส่เลยมันไม่เข้าคลังอ่ะ
ยังไงวะไม่เข้าใจ
คือผมจะเอาของสวมใส่ ด้านบนสุดอ่ะใส่เข้าในลัง
มึงก็ลากเข้ามาเลย ลากเข้ามาเลย อย่าเดี๋ยวมันคลิกในลากเลย
อ่า เออว่ะ
ไวเกินป่ะรถ
ไม่มีใครขับหอยแล้วอะตอนนี้ แต่กระเป๋าเป้อันสุดท้ายคือยังไงมันใส่ไม่ได้นะ กระเป๋าเป้อันใหญ่อะยังไงมันก็ต้องสะพายว่ะ
เฮ้ยรถซ่อมไม่ได้ว่ะ
ใช่ไหม ถือค้อนเนี่ย
ถืออยู่เนี่ย ไอ้เชี่ยซ่อมไม่ได้แล้ววะเป็นไรวะ92%ทำไมซ่อมไม่ได้วะ
มันน้อยไปอ่ะ
ไม่น่าเกี่ยววะ
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ไลฟ์ไปหน้าจอผมก็ไม่เห็นเพื่อนอยู่ดีขออนุญาตไปทำงานแป๊บหนึ่ง
เอ้ยมันซ่อมไม่ได้วะไม่เข้าใจวะ อ๋อซ่อมต้อง80%ว่ะ
ใจหายเลยเลย
อืม